กลับเข้ามานะครับคุณสุรนันท์ครับเราคุยกันไปแล้วถึงฉายภาพของคุณทักษิณแต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องฉายต่อเพราะมันจะต่อเนื่องไปกับคุณแพทองธารด้วยแหละคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าเอาละ
ครับ
คำว่าพยัคฆ์ติดปีกคือเดินทางได้ละไม่ติดละศาลไม่ได้เพราะว่ายกฟ้อง
อืมอืม
แต่คุณทักษิณจะกล้าเดินทางไหม
ผมว่าอย่าง อาจจะถ้าเกิดแกมีทริปสั้นๆ ไปเจอประธานอาเซียนแล้วคิดว่าสามารถพูดอะไรได้หรือมีภาพออกมา คือเวลารัฐบาลลงเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลไหนนะในโลกอ่ะก็ต้องไปคว้าต่างประเทศ ปัญหาคือคุณแพทองธารแกคว้าต่างประเทศไม่ได้เพราะแกพัง
อืม
ในเรื่องนโยบายเขมร ก็พ่ออาจจะกู้หน้าได้เช่นอาจจะบินไปหาอันวาอิบราฮิมพูดอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วให้อันวาช่วย
คุยเรื่องเขมรนี่แหละอ่า
อ่าสมมติสมมติอ่านะหรือไป กลับไปดูไบอาหรับแล้วก็หาคนลงทุนอะไรพวกนี้ ก็เป็นไปได้ในทริปสั้นๆแต่ผมว่าสมาธิของท่านอ่ะคงยังยังอยู่ใน ในสองจังหวะนี้มากกว่า คือถ้าพ้นถ้าพ้นยี่สิบเก้าสมมติยี่สิบเก้าเกิดเป็นคุณกับคุณแพทองธารนะ เอ่อทางการเมืองเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันนะแล้วก็วันที่เก้าเกิดเกิดคุณทักษิณไม่โดน สมมติ
อ่าหลุดทั้งสองวันอ่าหลุดทั้งสองวันเลย
หลุดทั้งหลุดทั้งสองอัน ส่วนข้าราชการอาจจะระเนระนาดไปนะอีกเรื่องนะ
อืม อืม
อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะพยัคฆ์ติดปีก
ติดปีกเลย
พยัคฆ์ติดปีกแน่นอน
อ่า ถ้าอย่างนั้นนะเราไม่ก้าวล่วงเข้าไปเกี่ยวกับขบวนการทั้งหมด
นะครับ อ่า
ในอดีตเคยเป็นรัฐมนตรี
อืม
สังกัดพรรคเพื่อไทย
ครับ
ให้เดาใจ
ไทยรักไทยไทยรักไทย
<laughs> ให้เดาใจเลยนะวันนี้นะคุณทักษิณที่บอกว่ายังไงก็ยังกังวลอ่ะ คุณทักษิณคิดว่าลูกตัวเองรอด หรือตกเก้าอี้
ผมว่าวันนี้คุณทักษิณ พูดกับคนข้างนอกถ้าถ้าให้ผมเดานะผมได้ยินมาแว่วๆแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อว่าเป็นคุณทักษิณพูดหรือผมไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ ก็มีความมั่นใจสูงว่าลูกจะรอด ใช่ไหมฮะแต่ผมไม่ชอบเล่นไอ้เกมตัวเลขที่เล่นกันนะห้าสี่สี่ห้าอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไม่ เราไม่ต้องพูดตัวเลข
เอ่อแต่ในขณะเดียวกันถ้าอ่านตามเนื้อ ของกฎหมายเนื้อของมาตรมาตรฐานจริยธรรมที่เห็นเนี่ยมันรอดยากนะ ผมยังผมไม่ได้ไปก้าวล่วงตุลาการแต่ผมก็กำลังคิดว่าถ้าตุลาการจะเขียนช่วยเนี่ยจะเขียนช่วยยังไง
โอ้นี่พูดเหมือนคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเมื่อวานเก้าอี้ตัวนี้เลย
ผมว่าทุกคนที่อ่านเกมการเมืองทะลุเนี่ยมองคล้ายๆกันล่ะ เพราะว่ามาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยมันมันมันละเอียดอะ ผมไม่ต้องโยยกเป็นเป็นข้อๆหรอก เพราะว่าผมผมคิดว่าเรื่องของจิตสำนึกผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันชัดอยู่แล้วล่ะ
อืม
นะครับเอ่อแล้วจะมาบอกว่าไรเดียงสาหรือยังไม่พร้อมเป็นนายกไม่ไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นแคนดิเดตนายก
อันนี้ปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของประเทศชาติ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหา ไม่ควรเป็นปัญหาของประเทศชาติถูกป่ะปัญหาของประเทศชาติคือคุณดันมาเป็นนายก
อ่าถูกถูก คุณอาสามาเอง
คือจริงๆแล้วนายกเนี่ยถ้าเป็นผมนะ เมื่อวานนี้ที่ไปที่ศาลเนี่ยผมจะแถลงต่อศาล คือ คือไม่ใช่แถลงปิดแต่ขอศาลชี้แจงแล้วก็พูดไปเลยว่า ดิฉันเนี่ยพลาด เสียทีฮุนเซน แล้วก็ขอโทษ ผมว่ายังมีคนเห็นใจมากกว่า
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลย
ใช่แล้วก็เสร็จแล้วนะพูดในศาลเสร็จออกมาไม่ได้เดินหนีนักข่าวอย่างอย่างเมื่อวานออกมาเดินแถลงเลย ดิฉันพลาด เพราะคุณแพทองธารเนี่ยพูดตอนหลังตอนแรกพูดขออภัย ตอนหลังขอโทษที่คลิปหลุด หรือขอโทษที่ให้ทำให้ประชาชนไม่สบายใจ
ที่ทำให้ไม่สบายใจ มันอย่างนี้มัน
มันไม่ใช่
อืม
มันต้องยอมรับว่าพลาด ถ้าเกิดยอมรับว่าพลาดต่อศาล ขอโทษผมว่าผู้พิพากษาเขียนให้ได้นะ ว่าไม่มีเจตนาตึ๊ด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 
คือผิด
อ่ะ
ยอมรับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมก็คือออกมาพูดกับนักข่าวแล้วลาออก พอลาออกเนี่ยมันก็มีทฤษฎีว่าศาลต้องจำหน่ายคดีออกทันทีเพราะว่าไม่ความเป็นรัฐมนตรีหมดไปอันนี้ต้องลาออกทั้งสองตำแหน่งนะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีวัฒนธรรมเพื่อให้ความเป็นรัฐมนตรีหมดไป แต่แต่นักวิชาการบางคนก็บอกว่าศาลพิจารณาถึงขนาดนี้แล้วอาจจะต้องวางบรรทัดฐานอันนี้เราไม่รู้ แต่ว่าการลาออกเนี่ยมันแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง แล้วคุณแพทองธารเนี่ยก็ยังมีโอกาส ยิ่งถ้าจำหน่ายคดีเนี่ยนะ ก็ยังมีโอกาสที่จะ ไปพักฟื้น ฝึกวิทยายุทธ แล้วไม่รู้สิบปีมาสู้กับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือคุณธนาธรหลังจากที่ถูกถูกแบนแล้วก็อาจจะมีโอกาสหรือสู้กับนักการเมืองรุ่นเพราะเพิ่งอายุสามสิบเก้า สี่สิบเอง
ก็คุณเทพไทยก็พูดงี้บอกว่า คือคือเราไม่ได้พูดว่า
เราไม่ได้มีอคติ
ทำไมคุณไม่ลาออกคือตอนนี้มันพ้นจากจังหวะที่คุณควรแล้วแต่ทุกคนพูดเหมือนกันว่าถ้าคุณวันนั้นคุณลาออกตั้งแต่คลิปหลุดนะ
อ่า อ่า
คุณไปเก็บตัวเลยห้าปีสิบปี ไปฝึกวิทยายุทธมา
แล้ว แล้วมันเป็นการว่าวางมาตรฐานใหม่ด้วยสำหรับการเมืองไทยเพราะนักการเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยลาออก
อืม
แต่คุณแพทองธารในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ยได้แสดงเลยว่าฉันรับผิดชอบทางการเมืองเพราะจริงๆเรื่องนี้มันไม่ควรจะมาเสียเวลากับคดีนี้เลยไม่ควรจะเสียเวลาตุลาการไม่ควรจะเสียเวลาสังคมไทย หรือพวกเราที่มานั่งวิเคราะห์เรามีเรื่องวิเคราะห์น่าวิเคราะห์อีกหลายๆเรื่องแต่เรามานั่งนั่งวิเคราะห์เนี่ยเพราะแกไม่ยอมเสียสละ ถูกไหมฮะแกเสียสละประเทศนะผมไม่ได้คิดอคติอะไรกับท่านแต่ผมคิดว่าถ้าท่านเสียสละวันนั้นเนี่ยประเทศชาติมันเดินต่อหน้าเดินหน้าไปได้กลับไปที่สภาหาคนใหม่มาเป็นนายกจะเป็นอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริจะเป็นคุณอนุทินจะเป็นคุณพีรพันธ์จะเป็นคุณจุรินทร์ สามสี่คนที่เหลืออยู่เนี่ยก็ไปตกลงกันในสภา ถูกไหมครับแล้วเพื่อไทยเองก็จะเหมือนกับหยุดความเสียหายอ่ะ
ใช่ถูกถูก
การไหลลงเนี่ยมันเป็นความเสียหายถูกไหม
อืม
พอคุณเสียสละปั๊บ สังคมแบบหยุด
มันหยุดตรงนั้นเลย
อ่ามันหยุด
อ่า
คราวนี้ก็ต้องมาประเมินแล้วว่าจะ สร้างฐานตัวเองกลับขึ้นมายังไง
ถูก
นะพรรคการเมืองมันมีขึ้นมีลง คุณต้นก็เห็นเมืองนอกเห็นไหมพรรค Conservative อังกฤษเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะพอแพ้ปั๊บแพ้ลุยเลย กลับไปตั้งหลักตั้งหลักใหม่เสนอแนวนโยบายใหม่เสนอคนใหม่ๆขึ้นมาชนะเลือกตั้งได้
ครับ
ทำไมมันทำได้อะของเรามันไม่จำเป็นต้องหวงอำนาจกันขนาดนี้วันนี้การหวงอำนาจของของนายกแพทองธารเนี่ยมันก็เลยถูกตีความโดยสาธารณชนว่า เป็นการหวงอำนาจของตระกูลชินวัตร ซึ่งมันก็ไปเข้าทางกับคนที่ชอบวิเคราะห์แล้วเราไม่รู้ข้อเท็จจริงแต่ว่า ไอ้ความขัดแย้งไทยเขมรเนี่ยจริงๆคนไทยกับคนกัมพูชาไม่ได้ทะเลาะกันแต่เป็นการทะเลาะกันระหว่างสองตระกูล มันก็เลยไปกันใหญ่ อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ใน บี บี ซี มันเป็น snowball คือเหมือนแบบลูกบอลลูกหิมะที่เล็กๆเนี่ยพอมันไหลลงเขามันลูกใหญ่ขึ้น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 บางเรื่องไม่ได้เกี่ยวกันหรอกแต่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนกระทั่งมันถล่มใส่บ้านได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย การเสียสละของนักการเมืองคุณทักษิณเองคุณแพทองธารเองเนี่ย มันจะทำให้ประเทศเดินต่อได้
แต่ทั้งหมดที่คุณสุรนันท์พูดมาเนี่ย มันไม่เคย มันไม่เคยเห็นในตัวของคุณทักษิณมาเลยไง
เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกคุณต้นและในรายการนี้คุณทักษิณเป็นนักสู้ แกหมอบไม่เป็น
ข้างหน้าเป็นไฟข้างหน้าเป็นดาบข้างหน้าเป็นเหว
แกสู้ แล้วก็ลุยไฟไป
แต่แกมักจะบอกนะสมมุติข้างหน้าเป็นเหวแกมักจะบอกว่าเดี๋ยวแกจะมีบอลลูนพิเศษ
อ้าวแกมี
มาจากข้างบนส่งมาอะไรอย่างเงี้ย
แกมีความรู้สึกแกมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นข้อดีและข้อเสียของแก ข้อดีก็คือเราก็ต้องการผู้นำที่มีความเชื่อมั่นถูกป่ะ
อ่า
แต่พอเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆบางทีมันลืมไปว่าไอ้เงื่อนไขอีกหลายอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้มอง มันไม่ได้มองทะลุขนาดนั้นมันมีเงื่อนไขอีกหลายเงื่อนไขโดยเฉพาะในระบบประชาธิปไตยแบบไทยเนี่ยมันมีการคานดุลของอำนาจหลายอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณจะคิดว่าตัวเองจะเอาชนะหมดไม่ได้
ไม่มีใครได้ทุกอย่าง
ไม่มีใครได้ทุกอย่างแล้วพอเลินลุยไฟปั๊บพอการตัดสินใจลุยไฟเนี่ย วันนี้ก็เหมือนกับเอาคุณแพทองธารลุยไฟแต่ก็คือเหมือนกับที่ผมบอกคุณต้นอ่ะคุณทักษิณกลับมาติดค่ายกลเนี่ยก็วันนี้คุณแพทองธารยังไม่แข็งแรงก็เหมือนกับอุ้มลูกมือหนึ่งถือดาบอีกมือหนึ่งอุ้มลูกฟาดฟันกับศัตรูทางการเมืองของแก ใช่ไหม ลูกยังไม่แข็งแรงพอตัวแกเองก็ไม่ได้เครดิตสูงเหมือนตอนปีสี่สี่ที่ชนะเลือกตั้งอย่างท่วมท้น สี่สี่สี่แปด วันนี้ ความไว้วางใจก็ไม่มีสำหรับสาธารณชน
อืม
คือมีคนตั้งคำถามแหละ เอฟ ซี ยังมี ไอ้ที่รักก็มีไม่ได้ว่ากัน แต่คนตั้งคำถามเยอะ และคนที่ไม่ไว้ใจก็เยอะเพราะฉะนั้นพอมาถึงจุดนี้เนี่ยประเทศชาติมันติดมันติดลม
ทีนี้ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ผมเอาคำถามที่คนเขาพูดกันแต่ผมไม่ค่อยได้เห็นคนถามออกทีวี <laughs> คุณทักษิณเนี่ยที่ยังต้องดันลูกเอาไว้พยายามดันหลัง หวังว่าจะไปชนะในชั้นศาลรัฐธรรมนูญด้วยวิธีใดก็ตาม
เออ
เพราะ ถ้าลูกยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่คือนายกรัฐมนตรี อำนาจเต็มยังอยู่ในมือ ถ้าคุณทักษิณต้องไปติดคุกวันที่เก้ากันยาอย่างน้อยๆก็ติดคุกในสมัยที่ลูกเป็นนายก นี่จริงหรือเท็จ
แล้ว แล้วเมื่อมีอำนาจเต็มแล้วเนี่ยคุณแพทองธารก็มีทางเลือกสองทาง อันหนึ่งคือลาออกสองคือยุบสภา
ไม่ไม่หมายถึงว่าถ้าคุณแพทองธารเป็นนายกนะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่คือคือคุณแพทองธารกับคือการที่คุณแพทองธารได้กลับมาเป็นนายกที่มีอำนาจเต็มเนี่ย
อ่าอ่าถูกถูกถูก
มันกำหนดเกมได้
ใช่
ถูกไหมมันไม่ได้โดนหักในวันที่ยี่สิบเก้าผมก็เชื่อว่าเขาเตรียมว่ายี่สิบเก้า บ่ายนะคืนนั้นอ่ะบ่ายสามโมงอ่าน เย็นนั้นคืนนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการระดมกันละ
อ่า
อ่าอาจจะเป็นที่โรงแรมโรสวูดถ้าไม่ใช่บันจันทร์สองล่าคงเป็นโรงแรมโรสวูดแต่ก็อย่าลืมว่าที่โรงแรมพูแมนก็อีกมีอีกพักหนึ่งเขาอาจจะเปิด <laughs> เขาอาจจะเปิดไฟแข่งอยู่ถูกป่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆอ่ะ
ฮะ
แล้วรัฐสภาก็ดูเสียงกันใครจะมีงูเห่าใครจะพรรคไหนพรรคร่วมบางพรรคอาจจะบอกว่าเฮ้ย ถ้าโดนคดีอย่างนี้ไปต่อเนี่ยมีหวังพรรคอัวก็สูญพันธุ์
อืม
ไปโรงแรมนู้นดีกว่ามันก็เกิดขึ้นได้แต่มันเป็นกระบวนการประชาธิปไตยที่ที่คุณทักษิณอาจจะไม่อยากให้เห็นเกิดขึ้นหนึ่งอยากให้ลูกสาวรอดถูกไหมครับไม่อยากให้โดนติดตราหน้าเรื่องจริยธรรม
อ่า
สองเนี่ยพอมันมีอำนาจเต็มปั๊บเนี่ยมันไม่มีคำถามไง คุณแพทองธารเห็นท่าไม่ดี การเมืองท่าไม่ดีกูยุบสภาเลย ยุบสภาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหมดวันนี้ท่านรองนายกภูมิธรรมเนี่ยนักวิชาการบางคนบอกว่ายุบสภาได้บางคนบอกยุบไม่ได้ คุณภูมิธรรมลองยุบสภาวันนี้อาจจะมีคนร้อง
อาจจะติดคุกได้นะ
เป็นสุญญากาศทางการเมืองได้ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นถูกป่ะ
ถูก ถูกถูกถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณแพทองธารกลับมามีอำนาจเต็มแต่ถ้าเกิดคุณแพทองธารไม่มีอำนาจเต็มหมายความว่าวันที่เก้าถูกฟันเนี่ย ผมก็เชื่อว่าภายในก่อนที่คุณทักษิณจะถึงคดีคุณทักษิณในเก้ากันยายนเนี่ย
สิบวันเนี่ย
สิบวันนั้นเนี่ยจะต้องมีการบริหารจัดการจนมีนายกคนใหม่ขึ้นมาได้ ซึ่งเราก็ยังเชื่อว่าเพื่อไทยไม่ปล่อยให้อำนาจหลุดไปให้สู่พรรคอื่น ก็คงจะต้องเสนออาจารย์เกษมอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ ถูกไหมครับแต่อาจารย์ชัยเกษมเนี่ยมันก็เสียงปริ่มน้ำแบบเนี้ย ถูกไหม
อ่า
ถ้าถ้าเกิดคุณอนุทินตั้งย้ายขั้วขึ้นมาแล้วเกิดมันมีการไหล ของบางบ้านออกจากพรรคเพื่อไทยมายกมือให้เนี่ย มันก็เกิดความเป็นไปได้นะ
มันก็พังทันทีเลยนะ
มันก็เป็นไปได้นะจำได้ไหมตอนที่คุณบรรหารเอ่อศิลปะเอ่อเอ่อตอนที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอ่า
แล้วก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะเป็นพลเอกชาติชายชุนหวัน
ครับ
ปรากฏว่าคุณบรรหารแกไป บริหารจัดการซาวเสียงมาได้
อืม อืม
สมัยนั้นไม่มีไลน์ไม่มีกลุ่มไลน์ พอ ตอนแรกโทรคุยกันว่าอ้าวตกลงมากันมากัน พอโทรตอนหลังไม่รับโทรศัพท์ ไป
ไม่มาตามนัดตอนนั้น
ไป ไปบ้านคุณบรรหารหมดแล้ว
ตอนนั้นเขาเขาใช้อะไรนะไม่มาตามนัด
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นคุณอนุทินก็มีโอกาส
อ่า
อ่าเพราะเราไม่รู้ เราไม่รู้แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าคุณทักษิณยังอยากให้ ตัวเองเป็นคนกำหนดเกมได้
เพราะฉะนั้น สามนาทีของเบรกนี้นะต่อเนื่องเลย
ครับ ครับ
การมีอยู่ของนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นแพทองธารหรือชัยเกษม
อืม
จะทำให้คุณทักษิณเดินขึ้นศาลวันที่เก้ากันยาจริงไหม โอ้
คุณคุณคุณทักคุณทักษิณยังไง
ไม่ค่อยมีคนถามเงี้ยเอา
คือคือคุณทักษิณยังไงก็ไปเก้ากันยา
เอาจริงเหรอ
ผมเชื่อ ผมเชื่อว่าท่านไปคือคุณทักษิณไม่หนี ผมไม่เชื่อว่าท่านหนี ท่านจะหนีไปทำไมท่านหนีไปสิบเจ็ดปีแล้ว วันนี้
แต่เป็นแต่ชั้นสิบสี่เป็นคดีที่คนว่ากันว่าน่ากลัวที่สุดสำหรับตระกูลนี้นะ
ใช่แต่ว่าคุณทักษิณก็อาจจะมองว่า อ่ะผมผมผมไม่กล้าฟันธงอะนะ
อ่ะเราเราไม่ได้ฟันธงอ่ะ
อ่าแต่ผมว่า ถ้ามองจริงๆเนี่ย ผมว่าคนที่ไม่บังคับ การใช้สมมติบอกว่าหมายขังยังไม่ถูกบังคับใช้เนี่ยไม่ยังไม่ถูกบังคับใช้อย่างเต็มที่คุณทักษิณติดคุกไม่ครบตามหมายขังเนี่ย คนที่จะโดนเนี่ยคือตั้งแต่อธิบดีราชทัณฑ์ยันลงมาถึง หมอแพทย์พยาบาลอะไรก็ตามเนี่ยนะแต่อาจจะไม่ได้โดนที่นั่นถูกป่ะมันต้องไปฟ้องศาลอื่น แต่คุณทักษิณเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดศาลบอกว่างั้นต้องจับกลับไปขังเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่ามันมีระเบียบราชทัณฑ์ที่บอกว่า พักโทษ ใส่กำไล อี เอ็ม อยู่บ้าน
คือยังเป็นก๊อกอยู่ยังมีก๊อกก๊อกอยู่อ่าอ่าอ่า
ยังมีก๊อกยังมีก๊อกอยู่ ใช่ไหมแล้วแล้วในลักษณะนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น
อ่าเข้าใจคือ กว่าจะได้กลับ
คือคือ
สิบหก สิบเจ็ดปีผ่านไป
คือใช่คน
จะให้ไปอีกไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
อ่าไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วอย่างดีก็ทนอยู่หกเดือน
อืม
ใช่ไหมแล้วผมก็เชื่อว่าได้ทนอยู่ที่บ้านถ้ามีคำสั่งอย่างนั้นจริง
คุณสุรนันท์นี่พูดกับผมนะ
ๆเออ
ตั้งแต่หกเดือนที่แล้วนั่งตรงนี้ว่าผมเชื่อว่าแกอยู่บ้านจนวันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนความคิดเลยเหรอ
เออ อยู่บ้าน ผมยังไม่เปลี่ยน ผมยังไม่เปลี่ยน เพราะว่าผมคิดว่ามันมีช่องออกยกเว้นศาลโหดจริงๆ ไปบอกเลยว่าระเบียบราชทัณฑ์ที่ออกตามพรบราชทัณฑ์นั้นไม่ถูกต้องอะไรนั่นอีกเรื่องละ
โอ้โอ้ยแต่ถ้าอย่างนั้นมันจะกระทบกับนักโทษโหเยอะเลยเยอะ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 
ใช่ไหม มันมันกระทบคนเยอะมันกระทบคนเยอะมันกระทบคนเยอะเข้าใจไหม
อืมอืมอืม
มันมันไม่สามารถทำเพื่อคนคนเดียวได้อะไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นคุณหรือเป็นโทษจริงๆเป็นเป็นโทษแต่ทำไม่ได้เป็นคุณแต่ทำได้ ถูกป่ะแต่ว่าในขณะขณะเดียวกันวันนี้ผมว่าคุณทักษิณก็ประเมินอย่างนั้นแหละ แกหนีไม่ได้ ลูกสาวแกทั้งคน ยิ่งถ้าลูกสาวกลับมาเป็นนายกยิ่งไม่หนีใหญ่เลย
คืออุตส่าห์ลงทุนถึงขนาดดันลูกให้ไปศาลยี่สิบเอ็ดแล้วดันลูกให้ไปยี่สิบเก้าแล้วถ้าตัวเองจะไม่ไปนี่เท่ากับหมากทุกทุกอย่างเสียหมดเลย
อ่า ไม่ได้หมดไม่ได้หมดไม่ได้หมดเลยแกก็ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเป็นคนที่มีความมั่นใจสูง
เสียหมดเลย
คนดูชอบไม่ชอบอีกเรื่องนะแต่ว่าแต่เราวิเคราะห์กันเลยนะว่าคุณทักษิณมั่นใจสูงว่า
ไม่ไม่อันนี้เราวิเคราะห์กันเลยอ่า
ถ้าเกิดหลุดจากตรงเนี้ยอย่างที่เมื่อกี้คุณบอกพยัคฆ์ติดปีกแล้วก็เราจะฟื้นฟูได้ เราต้องสร้างกระแสกลับมาได้การเลือกตั้งในชั้นยังสู้ได้ อ่า เนี่ยผมว่าแนวคิดแกเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าวิเคราะห์ว่าแกเป็นนักสู้นะ
อ่า
แกจะสู้สู้เรื่องลูกก่อน
สู้เรื่องลูกก่อน
แล้วก็สู้ด้วยตัวเอง
ให้ลูกไม่มีมลทินให้ลูกไม่มีมลทิน
อ่า ถูก
ถ้าลูกมีมลทินโดนไปก็ช่วยไม่ได้เดินต่อ
อ่า แต่ถ้าแกหลุดหมดฟังก่อนนะคุณผู้ชมโดยนิสัยถ้าตามคุณสุวรรณันท์ว่าคือเขาจะกลับมาสู้ในฐานะรัฐบาลและกอบกู้ชื่อเสียงให้ได้นั่นแหละคือดาบสุดท้ายของเขา
นั่นนั่นคือดาบสุดท้ายของเขา
ถูกไหมอ่าเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับไปอยู่ดีกินดีกับโปรโมชั่นสุดพิเศษยังไม่จบแล้วครับสถานการณ์การเมืองจากวันนี้ไปอีกสิบเจ็ดวันสนุกที่สุดเดี๋ยวกลับมาครับ
ถูก